โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Pokemon Quetzal Alpha อยู่กับผม DT.Touch เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะต่อจาก part ก่อนเลย ทุกคนคงงงนะว่าผมได้เปลี่ยนหน้าตาไปอีกแล้ว แล้วก็โปเกมอนของเราออกมาเดินได้ไงนะ3ตัว แต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะ ก่อนอื่นเลยโปเกมอนตัวแรกอ่ะ มันจะขึ้นอยู่กับเรากำหนดนะ ถ้าเราตัวไหนไว้ตัวแรกตัวนั้นก็จะนำปาร์ตี้นะ เป็นจ่าฝูงนั่นเองนะ ส่วนวิธีทำ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเอา3ตัวนี้ออกก่อนนะ ลบไปก่อน อันนี้คือลบหมด แล้วส่วนอันนี้ก็คือเราเลือกได้นะว่าเราอยากเอาออกมากี่ตัวนะ อันนี้คือผมเลือกออกมาแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้2ตัวก็กดเลข2 อยากได้3ตัวก็เลข3นะ สูงสุดได้ถึง6นะ หรือเราจะกด6ไว้รอเลยก็ได้นะ กด6ไว้รอก็ได้ พอเรามีครบ6ตัวมันก็ออกมา6ตัวเลยนะ แต่บางครั้งเราก็จะรำคาญพวกมันนะ ดูดิ เดินตามเยอะแยะเลย มาที่บ้านหลังนี้นะครับ หลังจากที่เราเอาชนะยิมได้แล้ว บ้านหลังนี้ได้ลาซอนคลอมา ปกติแล้วบ้านหลังนี้เราจะได้ท่าคัดนะครับ แต่ว่าภาคนี้เราไม่ต้องเรียนพวกท่าก็ได้นะ มันจะปลดล็อกให้เราใช้ได้อัตโนมัติเลย กลับมาที่เหตุการณ์นะ ใน part ก่อนที่เราทิ้งทวนกันไว้นะ ว่าเดี๋ยวมาทำใน part นี้ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปจัดการเจ้าทีมอควานะ ทีมอความันได้ขโมยของคนคนนี้ไป มันก็จะรอเราอยู่ในถ้ำนะ พวกทีมอควา คนนี้นี่ <laughs> ใจตรงกับเรามากเลยนะ หันล่างหันบนหันบนหันล่าง เหมือนกันเป๊ะเลยทุกคน โปเกมอนเราก็ไม่ได้ไปเก็บเลเวลเพิ่มนะ เฮ้ย โปเกมอน shiny เห็นแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ shiny ตัวนี้ผมจำได้นะ มันจะเป็นโปเกมอน fairy โอเคเรียบร้อยนะครับ ถือว่าจับไม่ยาก เป็นร่าง shiny ด้วยตัวสีฟ้า ถ้าเป็นตัวปกติมันจะเป็นสีเหลืองนะ หูมันจะคล้ายๆไอ้นี่นะ เบอร์เกอร์หรือซาลาเปา อันนี้คือผมตั้งไว้6ตัวนะ พอเราจับตัวใหม่ได้มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะ เราไม่ต้องไปเซตการตั้งค่าใหม่ โดนท้าสู้นะครับ ตีท่ายาไป โอเค ท่าไฟอีกทีล่วงนะ เรียบร้อยนะครับ ล่วงอย่างรวดเร็วเลย ก็ล่วงไปแบบยังไม่ทันได้กระพริบตาเลยนะ <laughs> นั่นก็เวอร์ไป เอ้ยทุกคนนี่ตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นร่างปกติของมันนะครับ จะเป็นสีเหลือง แต่ของเราเป็นสีฟ้าของเราเป็นร่าง shiny blue ท่าไฟ โอเค ลาไปไวเลยนะ เพราะว่ามันไปก่อน <laughs> ใช้คัดได้แล้วนะครับ ตรงนี้ มา ตอนแรกผมจะไม่สู้หรอก แต่ก็อยากรู้นะว่าตรงนี้มีไอเทมอะไร ขอลองสักหน่อย เรียนท่าใหม่ได้นะ เปลี่ยนกับโกลไป สู้แบบ double battle นะเนี่ย เรียบร้อยทุกคน เก็บ item potion <laughs> สู้เพื่อ potion 1อัน เราก็สามารถใช้ท่า Cut ได้โดยที่ไม่ต้องเรียน ได้อีเทอร์นะ โอลาแวรี่เต็มเลยนะแถวนี้ 4 ต้นเลย ต้นละ2พวงนะ ภาคนี้นี่เวลาเก็บ item เสร็จแล้วมันก็จะทิ้งซากไว้ให้เราดูต่างหน้านะ คุณตาเกิดอะไรขึ้น อู้พีโกพีโกพีโกของฉัน <laughs> พีโกนี่เป็นโปเกมอนนกปากยาวนะ ของคุณตาน่าจะโดนโดไประหว่างที่แก๊งอาความมันหนีมานะ หนีผู้ชายที่ไล่ตามมันในเมืองนะ เดี๋ยวเราเข้าถ้ำเลย เราก็เท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว ก็จะได้ช่วยทั้งผู้ชายในเมืองแล้วก็คุณตาไปด้วยเลยนะ โซนัส โอเคเรียบร้อย โอ้โหทุกคนดูดิ มันพลุงพลังมากเลยนะโปเกมอนเนี่ย โอ้โห พลุงพลังเกินทุกคน พยายามอย่ากด speed นะ กด speed แล้วจะเจอเยอะอย่างผมเนี่ย <laughs> ชอบติดกด speed นะ ต้องค่อยๆเดินค่อยๆไปนะ แล้วมันจะค่อยๆขึ้น แต่ถ้าเรากด speed นี่คือมันจะขึ้นมาเยอะแยะเลย มันเห็นเราแล้วนะแก๊งอควา มันเข้าโครงการถอยคนละก้าวนะ <laughs> แต่เราไม่ถอยนะ เราจะเดินหน้าทีละก้าว โอเคตีไป โอเค2ที่ร่วง เรียบร้อยนะทุกคน มันจำเราได้นะ เจ้าคนนี้คือคนที่เราเคยสู้ใน part แรกนะ เราก็ช่วยให้นกปีโก้ได้กลับมาอยู่ในอ้อมอกอ้อมมือของคุณลุงได้แล้วนะ โอ้โห โปเกมอนฝางทางเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราฉีด Repel กันเลย เป็นไง หายเกลี้ยง หายวับไปกับตานะทุกคน เจ้าพวกนี้นี่ ต้องให้เล่นของแรงนะ <laughs> เอา Repel ขู่เลยนะ ยังไง หายสนิท หมดไวมากเลยนะ Repel เนี่ย แต่ถ้าเราเดินแบบไม่ speed เราก็จะหลบได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวจะพาเราไปหาประธานบริษัท แล้วก็ให้เกตบอลกับเราด้วยนะเมื่อกี้ เป็นบอลสีฟ้านะครับ ดีกว่าโปเกบอลนิดนึง นี่ประธานาธิบดี โอเค คุยกันเรียบร้อย แล้วก็ได้รับภารกิจจากประธานาธิบดีนะ ให้ข้ามทะเลไปอีกเมืองหนึ่ง เพื่อเอาจดหมายไปให้กับแชมเปี้ยนไดโกะ ภูมิภาคนี้นี่คือไดโกะเขาเก่งสุดนะ เขาเป็นแชมเปี้ยนอยู่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าตาตัวเองหน่อย เบื่อหน้านี้แล้ว เป็นผู้หญิงบ้างก็ดีนะทุกคน ผู้หญิงเอาเป็นภูมิภาคไหนดี อาโรล่า ไม่มีตัวไหนเท่เลย พารอสก็เอ้ยตัวนี้ได้อยู่ เป็นแชมเปี้ยนเหมือนกันคนนี้ การที่จะไปหาแชมเปี้ยนเราก็ต้องเป็นแชมเปี้ยนด้วยสิ เมื่อกี้มีหน้าเซเลน่านะคือแบบเบื่อมาก <laughs> หน้าเซเลน่านี่คือแบบเคยเล่นแล้วนะ เอ้ยต้องสู้สินะตรงนี้จำได้ มา battle กัน ใช้ท่าไฟไปทีเดียวจอดเลยนะโปเกมอนดักแด้ ตัวนี้เป็นน้ำ น้ำเราขอเปลี่ยนแล้วกันนะทุกคน เอามาเทลวินไปก่อน คิวแท็ก โอเคโดนคิวแท็กไป2ทีล่วง โอเคลดพลังป้องกันไปเหมือนเดิมนะทุกคนสูตรเดิม ไฟเจอไฟแล้วกัน โอเคจอดนะ โดนโฮเกเตอร์เราตีซะ เรียบร้อยทุกคน อ้าววิวัฒนาการเลยนะโฮเกเตอร์ ก็กลายเป็นร่าง2แล้ว ร่าง2จะมีชื่อว่าอาจิเกเตอร์ สักพักก็จะไปทูเกเตอร์แล้วนะ <laughs> ถ้าในนี้จะมีไฟอยู่บนหัวนะแต่มองเผินๆนี่เหมือนหมวกเหมือนกันนะ หมวกแบบฮาวายอะไรพวกนี้เลยเวลาไปเที่ยวนะ ไปลุยกันจอ มองไปมองมามันอาจจะไม่เหมือนมังกรนะ มันอาจจะเหมือนลิงนะ <laughs> ตรงนี้เราใช้ท่าคัดได้แล้ว โอเค ได้ไอเทมมาอีกหนึ่งอันนะเป็นไอเทม buff การต่อสู้นะ เข้ามาในป่า ตรงนี้เรายังไม่ได้มานะทางนี้ ลิงนี่ก็เกลื่อนเหมือนกันนะเนี่ยลิงเขียวตอนแรกคิดว่าจะหายากนะพอเราจับมาได้ปุ๊บเจอเกลื่อนเลย ตรงนี้ได้ไอเทมสวมใส่ของโปเกมอนประเภทหญ้ามานะจะทำให้ตีแรงขึ้น ได้เกตบอลมาอีกอันหนึ่ง โปเกมอนมาแรงเต็มเลยนะแถวนี้ มีทั้งสไตล์เฮราคอสนะ ผมเริ่มรำคาญโปเกมอนตัวเองแล้วนะทุกคน พามองลายตานะโปเกมอนป่าก็เยอะอยู่แล้วมาเจอโปเกมอนตัวเองอีก เดี๋ยวเราจะไปรูล่างนี่ ถนน104ได้โปเกมอน โดดกันเป็นจังหวะมากเลยนะเราไปทางไหนก็เดินตามเราเหมือนเล่นเกมงูอ่ะทุกคน หัวไปตรงไหนหางก็ต้องตามนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณลุงกันดีกว่า คุณลุงเดินเล่นสนุกเลย รอบนี้มาช่วยฉันบ้างสิรอบก่อนฉันช่วยเอาโปเกมอนกลับคืนมาให้แล้วเขาก็จะพาเราไปส่งอีกเมืองหนึ่งนะคุณลุงนี่เป็นเหมือนคนเดินเรือนะสามารถพาเราไปส่งเมืองต่างๆได้ เข้ามาในถ้ำของเมืองนี้ โอเคได้ท่าแฟดมานะทุกคน แต่ว่าท่าแฟดเนี่ย จะใช้ได้หลังจากเราเอาชนะยิมที่2แล้วนะ อันนี้ได้เป็น Accept Rope ผมก็ชอบกด speed นะ เพราะกด speed ทีไรโปเกมอนชอบเยอะนะทุกคน จากที่โปเกมอนไม่มี กด speed ปุ๊บโปเกมอนเต็มเลย เฮ้ย item เราวิ่งข้ามมาได้ยังไง อันนี้จะเป็นการคุยกันของแชมเปี้ยนนะ เราจะเอาแชมเปี้ยนไปให้จดหมายแชมเปี้ยน <laughs> งงไหมแชมเปี้ยนหาแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนเขาคุยกันนะ ไดโกะจะอยู่ส่วนลึกของถ้ำนี้ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะทุกคน เริ่มรำคาญแล้วล่ะ <laughs> รำคาญโปเกมอนตัวเองอะมองไปมองมาพาปวดหัวด้วยนะทุกคน เดี๋ยวขอเหลือไว้ตัวเดียวพอนะ เหลือเจ้าอาร์จิเกเตอร์ไว้ตัวเดียวก็พอนะ ไม่ไหว นี่เห็นปะพอผมกด speed ปุ๊บโปเกมอนเต็มเลย ขึ้นมาบนนี้แล้วใกล้ถึงแล้วนะทุกคน โอเคเจอกับไดโกะแล้ว มาทำอะไรในถ้ำเนี่ยฮะ ก็เอาจดหมายมาให้นะทุกคน โอเคไดโกะไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นยิมที่2นะ เป็นยิมการต่อสู้ เดี๋ยวขอเลือกคนต่อสู้หน่อย ขอเปลี่ยนหน้าตัวเองหน่อย เอาเป็นเจ้านี่ละกันเท่ดีนะ ภาคแบ็คไว้นะ โอ้ยโดนท้าสู้มา ขอใช้ตัวละครหล่อมั้งนะ เราใช้ตัวละครฮามาเยอะละ ตอนนี้เราก็ต้องเก็บลูกกระจอกในยิมก่อนนะ พอเราชนะปุ๊บ วงกลมๆก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ เอ้า เจอ gym leader แล้ว ก็ไม่นานนี่ แป๊บเดียวเองนี่ เดี๋ยวขอสวิตช์โปเกมอนตัวแรกแล้วกันนะทุกคน ยิมต่อสู้ เปิดด้วยหญ้าแล้วกัน มี3ตัวนะ ถือว่าไม่ค่อยเยอะ โอเคเรียบร้อยนะ แต่เราเหลือ HP แค่2เอง เอาตัวนี้มาสู้นะ ตัวใช้นี่ของเรา ลดพลังโจมตีของโปเกมอนฟามังโก้นะ ตีไฟไป โอเค โดนไป3ที เอาอีวีออกมา ลดพลังโจมตีเหมือนเดิม ตัวนี้เข้าทางแล้วนะทุกคน มันเป็นลูคาดิโอ ลูคาดิโอไม่ชอบไฟนะ เพราะว่ามันเป็นประเภทต่อสู้เหล็ก ถ้าไฟไปเลย ทีเดียวจอดนะ เรียบร้อยนะครับ ยิมต่อสู้ โปเกมอนเราก็กำลังจะวิวัฒนาการอีกแล้ว เป็นตัวที่2นะ ของซีรีส์นี้ กลายเป็นบาจินคีนะครับ ก็วิวัฒนาการมาจากซารุโนรินะ เป็นร่างที่2แล้ว ร่างนี้จะมีไม้ตีกลองมาด้วยนะ แต่ว่ายังไม่มีกลอง <laughs> มีแต่ไม้นะ หรือมองอีกมุมนึงก็คือดาบคู่นะ ไม่ต้องป้องกันนะโจมตีอย่างเดียว <laughs> ร่างนี้ เรียบร้อยไปอีกยิมหนึ่งนะ part ที่แล้วเราก็ตีไปแล้วนะ1ยิม part นี้เราก็จัดไปอีก1ยิม ตรงนี้จะได้เบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดขั้นกากเลย แต่ของฟรีนะ ของฟรีก็ขอบคุณ แล้วก็บ้านหลังนี้ได้ item อันนี้ก็จะเป็น item ไว้สวมใส่ให้กับโปเกมอนนะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะเมืองนี้ เดี๋ยวเรากลับไปเมืองก่อนหน้านี้แล้วกัน ไปรายงานท่านประธานาธิบดีก่อน ว่าเราส่งของให้กับไดโกะเรียบร้อยแล้วนะ ขึ้นเรือคุณลุงมา เราก็ขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วนะ ชั้นที่ 99 โอเค ท่านประธานาธิบดีบอกเรื่องราวว่าเราทำอะไรเรียบร้อยมาแล้วนะ มาแค่นี้แหละ แล้วก็ในถ้ำเนี้ย ตอนแรกที่เรามายังไม่มีคนมายืนคนละฝั่งแบบนี้นะ เดี๋ยวเราต้องช่วยให้เขาได้ข้ามไปหากันได้นะ แต่ว่าจะขอเป็น part หน้านะ part นี้ก็จะขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เราลุยกันใหม่ใน part หน้า part นี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ